มันสิบ่ออกสาวแปดหกแปดบ่เว้าแล้วก็ได้ เลขใกล้มือแรงนี่ เลขคู่อีกเลยนะสาวแปดหกแปดมันเป็นเลขคู่เลยนี่
เออ นั่งจมตายอย่างอยู่หั่นล่ะเบี้ยค่อยสั่งเจ้าเฮ็ดหมดละวะ
โอ้ยอีผีกระสือตื่นมาละมาด่ากูแล้วเนาะ
ด่าหยังเบี้ยที่ค่อยสั่งเจ้าเฮ็ดละวะค่อยสิออกไปซาหัว
เจ้าบ่ต้องห่วงดอกเรื่องเวียกค่อยตื่นแต่ห้าโมงเช้าพุ่นสิไปซะห่วงซะห่างเท่าใดก็เขี้ยวไป อึกซึกอื้อยื้ออ้าญาเบิ่งเห่าหั่นเว้ย
เออดีคันเฮ็ดแล้วแล้วนะเฝ้าเงินเฝ้าซานเด้อ หัวนี่นะมันบ่มีเห่าดอกมันมีแต่งอก
โอ้ยอีภาคจอตับมึงเอ้ย เนาะ ย่างไปรถต่ำตายกูได้แม่
คันแม่มันยังดุหัวนี่กระดัก
โดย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 ไอ้กำลังไปหาไอ้กำลังไปหาถ่ายอยู่เด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้ย
เดียวโอ้ยเนาะโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยโทษทีโทษทีเฮ้ย
อ้าวรถต่ำเมียกูตอนนั้นเจ้ามันกูป้ากูคือมาเข็ดแท้เนาะ
มึงขับรถบ่มีตาวะ
โอ้ยหากินซีนมึงไงเนาะ
โอ้
มึงย่างมันอย่างทางนี้ทางรถมันเที่ยวนี่นะมึงมีตาวะกูยังเฝ้าไปหาผู้สาวอยู่นะโอ้ยเนาะซาเบิดนี่มั้ย
เฮ้ยป้ากูคือมาเข็ดมาคิ้วแท้แหละฮะ
โอ้ย
เป็นอะไรเท่า
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยท่าท่าค่อยบ่ดึงท่าค่อยบ่ดึงค่อยเบิ่งเลขรถก่อนเออค่อยเบิ่งเลขรถก่อน
โอ้ย
เก้าห้าสี่ศูนย์สี่สิบตัน เลขนกอินทรีด้วยนี่เนาะ
โอ้ยปากกากิตามกิตายมึงเอ้ยเนาะ รถตามกูสิตายเจ็บสิตายมึงเล่นมาเบิ่งเลขใส่แล้ว มึงคือมาเอากูนี่ก่อนโอ้ยโอ้ยเจ็บเลย
เออเจ้าท่าก่อนเท่าเจ้าท่าค่อยก่อนบ่เดียวบ่เดียว
โอ้ยเป็นอย่างวะเนาะ
เก้าห้าสี่ศูนย์เข้าแอปเลขไอเต็กซื้อเลย
อ้ามเงยเนาะ อันนี้แหละเนาะเขาว่าเอาหัวพิจิตจนโตตายเนาะ กูเจ็บจนสิตายวันนี้นะสิว่ากูไปหัวหมอมันหาแลกหาแต่เลขตะเบอร์ กูขอกิตามใจมึงเอ้ยโอ้
สีรถกูโปกเบิด เออไอ้ข่อยถามเจ้าเนี่ยอันเจ้าซื้อเลขแอปอีหยังก็คือบนน้ำป้ายรถแท้เอาเมียจะไปห้องหมอก่อนบ่ขี่แมงวันแล้วสิออกได้หั่น
โอ้ยหนุ่มข้ามเงยต่ำกูยังไม่ห่วงรถอยู่เนาะชิงมันกูอยู่ปากมึงมันจะออกจากไหนเอ้ยกูเจ็บขาพี่นะ
เอาสุมเจ้าบูฮูวะนี่แอปเลขไอเต็กมันมีฟังก์ชันเสี่ยงเลขป้ายรถไดเพียงแต่เฮาเข้าแอปเลขไอเต็กก็เข้าฟังก์ชันเข้าไปกดเลขป้ายรถแล้วมันทักซุ่มให้เฮาเลยนอกนั้นยังมีฟังก์ชันวันเกิดพารวยเบอร์โทรฮับทรัพย์ซุ่มเลขเงินเฮงอีกและยังมีอีกหลากหลายฟังก์ชันในแอปเลขไอเต็กพากันโหลดมาใส่เลยโหลดมือนี่เนี่ยฮับฟรีสาวพันกีบไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store และ App Store
บ้าคือว่าคักแท้วะ เดี๋ยวข่อยสิโหลดมาใส่เด้อ
โอ้ยโลดกูก่อนบ่
โอ้เอาเอาเอาเมียค่อยไปโรงหมอก่อน
โอ้ยจะเป็นสุบทันใจกูเนาะ
โอ้ย
เอาเอาไปไป เอา
ไปไปไป
โอ้ยเอาไป
โอ๊ย
ฟังก์ชันดีๆแบบนี้มีแค่เฉพาะแอปเลขไอเต็กเท่านั้น ดาวน์โหลดมื้อนี้รับฟรีทันที ยี่สิบพันกีบ ดาวน์โหลดเลย